เราได้อะไรมาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากกรรม แม้การได้มาเกิดเป็นภพมนุษย์เนี่ยถ้าโยมไม่ได้ทำกุศลกรรมบท10มาก่อนนี่มาเป็นอย่างดีนี่มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้นะ การเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมาก ยากเสมอกับอะไร การเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง เห็นไหม ดูความยากของความเป็นมนุษย์ซะก่อนการที่จะได้สัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย จะได้เกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย ความยากสามสิ่งเสมอกันอะไร หนึ่งการได้เกิดเป็นมนุษย์นะการที่พระเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกสามอะไร คำสอนหรือศาสนาของพระเจ้าจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก พระเจ้าบอกสามสิ่งนี้ยากเสมอกันเหมือนเต่าตาบอดเจอแอ่งไม้ไผ่นั่นนะอุปมานั่นแหละนะ <coughs> ดังนั้น พวกเราต้องทำคุณงามความดีมาก่อนแน่นอน แล้วต้องทำมา ไม่ธรรมดาเลยล่ะนะ คุณธรรมอย่างที่สองที่เรามีอะไร ที่พระเจ้าบอกบุญกิริยาสองอย่างทานกับศีล อย่างน้อยเราต้องทำทานมานิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยต้องเคยสองอย่างนี้ เราจะได้เกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ นะ แต่ถ้าเราให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ ต้องสองอันคู่กันนะ เราจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ แต่ถ้าเราให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง ไม่ได้มนุษย์เลย ขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นกามภพ เทวดาชั้นกามภพที่เราจะได้ตั้งแต่ จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนี่คือ6ชั้นที่เราจะได้ แต่ถ้าเราให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรก เราจะได้เป็นราชาของเทวดา ในชั้นกามภพ เห็นไหมว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ได้มาเนี่ยมันเกิดแต่กรรมทั้งสิ้น การจะมีบริษัทบริวารก็เกิดแต่กรรม การที่เราจะมีลูกศิษย์หรือไม่มีก็เกิดแต่กรรม